เพื่อนๆรู้ไหมคะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคืออะไร ถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะ มาทำความรู้จักกันเลยดีกว่า ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง อธิบายกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิต อธิบายประเภทของทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เกิดจากการกระทำของมนุษย์ หรือมีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น อากาศ ดิน หิน แร่ธาตุ น้ำ ห้วย หนอง คลอง บึง ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆ ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ สิ่งแวดล้อมดังกล่าวจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โดยเฉพาะมนุษย์เป็นตัวการสำคัญยิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปทั้งในทางเสริมสร้างและทำลาย จะเห็นว่าความหมายของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ต่างกันที่สิ่งแวดล้อมนั้นรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่รอบตัวเรา ส่วนทรัพยากรธรรมชาติเน้นสิ่งที่อำนวยประโยชน์แก่มนุษย์มากกว่าสิ่งอื่น ประเภทของทรัพยากรธรรมชาติ หนึ่ง ทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีมนุษย์ เมื่อมีมนุษย์เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ จำแนกเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง ประเภทที่คงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลงได้แก่ พลังงานจากดวงอาทิตย์ ลม อากาศ ฝุ่น สอง ประเภทที่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น การใช้ที่ดิน การใช้นำโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง สอง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วทดแทนได้ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไปแล้วสามารถเกิดขึ้นทดแทนได้ ซึ่งอาจจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับชนิดของทรัพยากรธรรมชาติประเภทนั้น ทรัพยากรที่ใช้แล้วทดแทนได้ เช่น พืช ป่าไม้ สัตว์ป่า มนุษย์ ความสมบูรณ์ของดิน คุณภาพของน้ำ และทัศนียภาพที่สวยงามเป็นต้น สาม ทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ เป็นทรัพยากรธรรมชาติจำพวกแร่ธาตุที่นำมาใช้แล้วสามารถนำไปแปรรูปให้กลับมาสู่สภาพเดิมได้ แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง เช่น แร่โลหะ แร่อโลหะ ได้แก่ เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม แก้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ คงรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาและช่วยกันอนุรักษ์ พบกันใหม่กับเรื่องราวความรู้ดีๆในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ